ดีค่ะก <c oughs> ิจกรมรมความเพียงสวดมนต์พระปิตายอดศิษธีเราหลวงปู่ทวดข้าพเจ้านางสาธวาพรนาดีครั้งที่13วันที่22พศสอง8บบัดน,นี้เป็นครั้งที่13ตรงกับวันที่22พฤศจิกายน2568้าข้าพเจ้านางสาวธวาพรนาดี ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถอยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอา เป็นอาจารย์และญาบูชาแด่องค์พระความปิติเทแลัเจ้าองค์หลวงปู่สัมเร็จ์ลุนหลวงปู่บุญญาเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งกูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตรัยกูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบัรดานให้จตข,ของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่งวสวชุมนุมเทวดาสามัญตาจักรวาเรสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสาธธามางังมุนิราชสัตสุนันตุสุนันตุสักขโมฆะทางศักเขกาเมจารูเปคิริสีขารัตเตจันตาริเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตาโรวานาคาหาเนเคหาวัตถุม,มหิเขตเต ปุมาจายันตุเทวาชลธาะวิสาเมยักขาคันทัพพนาคาทันติทันตาสันติเกยังมุนีว่าจะนั่งสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนรกรโออยมะทันตาธรรมสวนรกรโรอยมะทันตาธรรมสวนรกรโออยมะทันตาสองบทสวดนวัสการสิทธิคาถาน้โมตสสะปะควโตูรหัสตสัมมาสัมพุทธะ นโมตัสสะปะคะวัตอุระหัสตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวัตอุระหัสตุสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดสัจจกิริยาคาถานาเมสระนางอัญงพุทโธเมสระนางวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุตมีหนตุสัพพทานาเมสระนางอัญญทมโมเมสระนางวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุตมีหนตุสัพพทา นาถมีสละนังอันยังสร้างโคมีสละนังว่าลังเอเตนา,าาาเนาสัจจะวะเชน่าสุทมีหอนตูสพัพทาสีบทส่วนมหาการุนิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัตถายาสัพพาปานินางปุเรตวาปาลมีสัพพาปโตสาาัโพธิมุตตะมังเอเตนาสัจจะวะเชน่ามาหุนตูสัพ ปุตปัถวามหาการิโกนาโถหิตายาสัพเพปานินางปูเรตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตะมังเอตตนาสัจจาวเชนามาหนตุสัพพุทสัพพุทธปัทวามหาการุนิโกนาโถสุขายาสัพพาปานินางปูเรตวปาลมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนาสัจจาวเชนามาหนตุสัพพุทธปัทวา Icana, บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะาสักเกสุวิหารติกัปปีราวัตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนัสทิงปัจจามัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหีวารหันเตหิทัสสหิจโรกทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหนติ ขวันตังทัศนายาพิกุสังฆัจจะอตโขจตุนังสุทธาวาสก,กายิการังเทวานังเอเตเ,เอตาทาาัศท้โหหิตสิอัยังโคภะควาสาเกสุวิหารติกับปีราวาถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัทิงปัจจามาเตหีพิกุสเตหีสพเพหีวาละหันเตหีทัาหีจะโรกทาตุหี เทวตาเยภุยเยนาสันนิปติตาหตีพระขวันตังทัศาานายาพิกูสังฆจจะยานูนามยามปีเยนาพระควาเตนุปัสังกมือยามะาอุปัสังกมิตตวาพระควะโตสันติเกปัจเจกคา,าถาภาเสยา,ยามาติอัตโกเทวตาเสยยาถาปินามะมะพารา ปุริโสสัมมิชิตังว่าพาหังภาษาเลยยะภาษาสิตังว่าพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอะพิวาเทวตาเอกมันตังอัถสูงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตา พระขาววตโตสันติเกียีมังคาถังอภาสีมหาสมโยปะวนาสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตาหะอิมังธรรมะสมายังทักขีตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโคอปาราเทวตาพระขววตโตสันติเกียีมังคาถังอภาสีิตันตพิขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกามังสุสารถีวานตานิฆะหิตวาอินทิยานิ รักขันติพันติตาติอัตโคอัปาราเทวตาพระขววตสันติเกยีมังคาทังอภาสีชิตวาชิตวาปาคีรังอินทคีรังโอหะจัมามีชาเตจะรันติสุทาวิมาราจากขุมาตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโคอัปาราเทวตาพระขวตสันติเกียีมังคาทังอภาสีเยเกจิสุทา สุทางสารนังขาตาเสนาเตเขขมิสันติอาอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวากายยังปาริปุรสันติติอัตโคภะควาภิกขูอามันเตศเยภูเย,ยนาภิกขเวทาสาสัสสุโรกธาตูสุเทวตา,าสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสสานายาภิกขูสังคจจ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอัติตรมมธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานางเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสรยญาาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคาธรรมธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานางเอตะ บาลามาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยถาปีไมหังเอตารหิอาจิกิสามิพิกเวเทวากายานังนามานิกิตาิสามิพิกเวเทวากายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกาโรถาพาศิสามิติเอรํัมพันเตติโคเตพิกุภะคะวัโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตตะ ถ้าโอจะสิโรกัมมนุษมนษกัสามิยถาพุมมาตาทัสสิตาเยสิติตาคิริคับพลังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาววาสัตร,รีนามโลมาหังสาพิสามพุนโนโอทาตาม,มานาสาสุทธาวิปัสัน,นานาวิลาพิโยปัญจัสเตยตวาวานีกบีลาวัทเว ตโตอามันตายิสัทาสาวกเกสาสนนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปะมะกรุงสัตวาพุทธสาศาสนังเตสัมปัตุราหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหาสังอัฐาสตลิงสตังเอเกสหาสานังอมนุสานมัทสูง อเปเกตมะทักคุงที่สาสภาพุทธาอหุงตันจะสัพพังภิญญายาววิขคตวานาจักุมาตัโตอามันตะยิสัทธาสาวเกศาเสนลาเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังกิตตยสามิขีราหิ อนุปปภโสสัตาสหสาวยคขาภูมมากับปีละวัถวาอิทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิการมูพิกุนางสมิติงว่านางสหัสสาหิมาวตายาขานานัตะวันนี่นอยทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมงมามนาพิการมงพิขุนังสมิติงว่านังสาตาคิราติสหัสายักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุดทิมันโตว,วันนาวันโตยาสาซีโนโมธานาพิการมงพิขุนังสมิติงว่านังอิเจเตโซราสาหัสายักขา นาหน้าตะวันนี่โนยที่มันโตชุดที่มันโตวันนาวันโตยสาสิโนโมทมานาพิการมุมพิกขุนนางสมิติงว่านางเวสามิตตาปัญจสตายกขานานาตะวันนี่โนยที่มันโตชุดที่มันโตวันนาวันโตย่าสิโนโมทมานาพิการมุมพี่ขุนนางสมิติงว่านางกุมพิโรราชาขะหิโกเวปุลัสสานิเวะนางพีโยนางสตาสหัสังแยกขานางปุยปุราสติกุมพิโรราชา ข้าิโกโสปาข้าสมิตติงว่านังปุริมันจะที่สังราชาท่าตารตโถปาษาสติคันทพ,พานางาที่ปฏิมหาราชาญาสาสิโสปุตตาปิตัสสะปะหโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโต,ววนตยาสาสิโนมุธมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงว่านัง ทักขีนานจาตทิสังราชาวิรุทธโหตับปัสสาสติกุมพันธานางาทิปฏิมหาราชาญาสสิโสปุตตปีตัสสะปะหวออินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุทิมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิการมุงพิขุนังสมิติงว่านางปัญชีมังทิสังราชาวิรูปะโหปัสสาสตินาคานางาทิปฏิมหาราชาญาสสิโส ปุต,บบตาปาีตาสาพหะวยินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุทิมันโต วันหน้าวันโตย่าสสิโนโมทมานาภิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังอุนตารันจ่าทิสังราชากวุววโรตัปภาษาสติยะขานางาทิปฏิมหาราชาญาสสิโสปุตตาปีตาสะพะหโวอินทนามามหาภะราอิทิมันโตชุทิมันโตว,วันนาวันโตย่าสสินโนโมทมานาภิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังปุริมาทิสังท่าตารถโธท่าขินเนนาวิรุธหากโก ปาชิมีนาวิรุปโค <c oughs> กุวีโรอุตรังที่สังจะตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทันธรมานาอัตสูงวะเนกปีรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสัทธามายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามเสโทจะกินนุคันทุนุคันทุจปะปนาโทโอปมันโยจะ เทวสูตโตจะตะมามาตาริจิตตาเสโนสะขันทัพโพโนโรราชาชโนสโภอ,อาคูปัญจะสิโคเจวะติมพารูสุริยาวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราชูพีโมทนามาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางอาทาคูนาภา นาภาษานาคาเวสาลาสหัสตันจกากรมภลัสตะราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทาตรัฐาจะอาคูนาคาญาสาสินโนเอระวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนาเยานาคาเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักคูเวหายาสา เตวานามัชฉปัตตาจิตรสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตธานาคาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารนางมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตถีนะสมุทางอสุส อสุราสิตาพาตาโรวาสะวาเสเตออิทิมันโตยาสัสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานาเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราทโทนะมุจีสหสตันจะพิริปุตตานังสะเพเวโรจานะมกาสันในหิตวาพริงเสนางราหุพัททมุทมป,ทมป,ปาขมงสัมโย ธานิพ an an ah e ok ันธันเตพิกุรังสามิติงวะนางตาโปจเทวาปทวีจเตโชวาโยตทาขมงวะรุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสาสาหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัศเททัศธากายาสัเพ นาาตะวันนิโนอิทิมันโตชุทิมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทานาพิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังเวนทูจะเทวาสหะรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุระกิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุระกิตานักขันตานิปุระกิตาวาอาคูมันทวาราหกา วาโสนางว่าสโ,เโสเโธสโกปา้าปุรินทัทโททัาเศษเษฐทัศทากายาสเพนาณะตะวันนี่หน่ยที่มันโตชุดที่มันโตว,วันนวันโตยาสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงว่านางอาทาคูสหภูเทวาเชละมัคคิสิคาริวอาอริธฐตาชโรชาจะอุม,มาปุพานิพาสิโนว่ารุกนาสหาธรรมมาจะ อจุตาจะอานิชก,กาสุรยารุจิราอาคูอาคูวะาสาวนีสิโนเทศิเตทศทากายาสาเพนานาตะวันนินโนอิทิมันโตชุทิมันโตว,วันนาวันโตยาสาสินโนมุทมานาอาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านาง สมานามหาสมานามนุสสมานุสุตตมากิตาปุูสิกาอาคูอาคูมโนปุูสิกาอัธากูหาระโยเทวาเยจโรหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสานิโนทัศเตทัศทากายาสัพเพ นานาตาวันนี่โนยที่มันโตชุดที่มันโตวันนาวันโตยาสาสินโนโมทมานาาพิกามูพิกุนังสมิติงว่านังสุกากะรุมหารุณาอาโคเวคานาสาสหะอา โอทาตะไครหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนัทธามตาหาราคชามิส,สกาจายาสสินโนทะานายังอาคาปะชุนโนยทิสาพิวัสติท่าเศทษฐทศทากายาสาเพนานาตะวันนินโนยทิมันโตชุดทิมันโตว,วันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามุพิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามะกันทกาจายาสสินโนสัมพิตาลามเสถาโชตินามาจะอาสาวานิมานารติโนอาคูอาคูปารานิมิติมิตาเททาเสถทาสทากยาสเพนานตตวันนิโนอิธิมันโตชุธิมันโตวันนาวันโตยาสสินโนโมทามานาภิกขามุงพิกุนังสมิติงวะนาง สถเตเตเทวานิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันชงเยจันเยสทัทิสาสหาปุวัตปะ,ปะปะวุฒชาติมักคีรังโอขติน,นะมาสะวังทักเคทักเคโมตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพราม,มาปรมารมะโตจ่าปะ ปุตตาอิที่มาโตสหาสันนางกุมาโรติโสจัสโจสโปาฆ่าสมิติงว่านางสหัสสัพรมมโรกานางมหาพรมมาพิติทติอปปุปปันโนชุติมัโตพิสมากาโยยาสาสิโสเทเสถาอิสราอากูปจเจก,กาวาสัตวสตติเตสันจามาสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพรามาเกมาราศีนาพิกามิปัสสะกหัสสมันทียังเอถาคันหัถาพันธาถราเคนาพันธามัถุโวสมันตาปาริวาเลถามาโวมุจจิถาโกจินังอิติตถามหาเสนาอการหาเสนังอเปสัิปานินาตรมาหาัจะาสรังกัตวานาะ เฮราวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสุวิชชุโกตถาโสปัจจุธาวติสุสังกุโธอสังยะวเสตันจสพังอภิญญายวเวิคัตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาเสนระเตมาลาเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาส,า,สาสนังวีตะราเคหิปากามุงเนสังโรมัปีอชัชยุงสัพเพวิชิตตาสังขามาพยาตีตายาสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเ,เนสุติตาหกบทสวดจุลชัยปกรณ์นโม นาโมเมพุทธเตชะสะรัตนาัตนายาธรรมมิกาเตชปะปสิทธิปสีเทวานาลายะประเมสุราสิทธิพรมาจะาอินทาจะาตุโรกาคัมพีรักกา,าสูมุธาผูปูตุงคังคาจะสัมสะพ,พรมะใช้ญาปสิทธิภะวนตุเตใช้ญาใช้ญะทะเลนีทะนีอุทาธิอุทาธ,ธีนาธีนาธีใช้ยชาใช้ยะข่ะ พลราตนระนิสัยนิสัยนิไรสายเสนนะมารุราชชาพลนราชรณีชัยยะชัยยะคำพีรสมพีนาเคธนาคีปีสาจภูตการีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามกุชาชัยยะชัยยะวารุณะมุ กุสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุราคันทกชัยยะชัยยะคัตสคนนาตารุงสุการาชระผู้ชงสีหาพยาขะาทีปาชัยยะชัยะวราลุณน,นามุขายาติชัยชยะชัยตาชิตะาเสนานาเสนานารีปุณณสุทธินาฤดี ชายาชายาสุขาสุขาชีวีชายาชายาธรณีตเตทธาสุชาญาชายาชายาธรธริีสาตินสัทธาชายาชายามังกราลัญญาภควีชายาชายาวะรุณนัยขีชายาชายาลักขศิสุราชภุชะเตชา ชยาใช้ยาพมเเมนทขนาใช้ยาใช้ยาราชาธิราชศาสชัยใช้ยาใช้ยาปัทวิงสัพพังใช้ยาใช้ยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังใช้ยาใช้ยามเหสุโรหะโรหะงลินเทวาใช้ยาใช้ยาพรมาสุรโคใช้ยาใช้ยานาโกวิลุหัโกวิลุปปักโขจันทิมาละวิอินโทจเวนะเตโยจักกุเวโรวะ รุโนปิจะอาคิวาโยจะปะชุนโหกุมารโรทตารัตทักโกอัฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทายโยอิสิโนสาวกาสพภาชัยยะรามโมพระวันตุเตชัยยะธโมจัสังโฆจะทธะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชีนะชัยยะสถธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธ เตชนณาโนตุเตชัยมังคลังชัยโยปีพุทธศาสิมตโตยังมารัสะจัปปามีปามโตปราชโยอุโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยะตถทาพระมฆนามเหสีโนชัยโยปีพุทธศาสิมตโตยังมารัสะจัปปาปีมาโตปาปาลาชโย อุโคสายามโพธิมนเตปโมทิตาชัยยะตาทาอินทะฆนามาเหสีโนชัยโยปีพุทธศส,สิริมตาอวยังมาลัสสัจปาปีมตปยโ,ยโมตปราชัยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวฆนามหามเหศีโนชัยโยปี พุทธศาสีมัตโตยังมารสะจปา for ปิมัตโตปาาชัยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาาสุปันะนามเหสีโนชัยโยปีพุทธศาสีมัตโตยังมารสะจปาปิมัตโตปาราชัยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาานาคนามเหสีโน อโยปีพุทัสสะสิริมาโตวยังมารัสสาจาบปาปิมาโตะราชโยอุโคสายยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมสัพพมมะฆนาะเหสิโนชาย,ยันโตโพธิยาโมเรศักยานาังนันทิวัตตะโนเอเอวังตะวังวิชัยโยโหหีชาย,ยันสุชัยมังคะเลอปาชิตตะปัลลังเกศีเสปะตะ วิปปหเลอภิษเกสัพพะพุทธานังอักขปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังฆะลังสุปะพาตังสุหิตตังสุสุขโนสุสุมุทหุโตจะสุยิถังพรมาจะริสุปัทขีนังกายากรรมังวาจากรรมังปัทขีนัง ปะทักขีนางมนโนกรรมมังปณีทีเตปะทักขีนาปะทักขีนานี้กัตตวานะรพันตันเถปะทะกักขีเนเอเอัฐรัฐาสุขิตาวีรุษหาพุทธาสาเนอโรคาสุขิตาโหทาสาหาสะเพหิยติภิสุนันตูโพโตเยเทวะอัสมิงฐานีอธิตตาคาทีทีคายุกาสทธาโหตูสิกิตาโหตูสัพพธาลักขันตูสัพพะ สัตนานรักขันตูชินาสานางยากาจิปัตตาเตสังสัพเพปูเรนตุมาตะรโนทายุตตะทายุตยุตตะกาเรวะปะปันปะวะสันตูวะสังวะสาวาลหกาโรคาจุดปัตวาเตสังนิวาเรนตูจะสัพพังกายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตูยะถา ละหังเดี๋ยวมาต่ออีมีสองนะคะพอดีแมงบินรบก,กว่าไม่มีสมาธิค่ะ